สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำแพนเค้กกันค่ะ เย้ซึ่งอุปกรณ์นะคะก็คือนี่ค่ะ เราจะใช้ 400 กรัมนะคะ จากในกล่องมี 800 กรัม แล้วก็ใช้นม 400 กรัม แล้วก็ไข่ 2 ฟอง แล้วก็ท็อปปิ้งทำกันเลย โอเคค่ะทุกคนเทนมก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ตีจนกว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โอ้ แค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะ
เอาจริง
อุ้ยจริงค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะ เราใช้เตาลิโคผ้าค่ะ เตานะคะมาให้ทั้งหมด 5 แบบด้วยกันคือเยอะมากๆ สามารถเลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะอู้ ปึ๊บ เพื่อ พอดีเลยนะคะทุกคน อุ้ยเนื้อมันเนียนสวยมากเลยค่ะทุกคนปึ๊บ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนครบแล้วค่ะ ปิดฝาค่ะ เฮ้ย สวยมากค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ ดูนี่นะคะ โอเค ต้องเอาออกจากเตาเลยนะคะนี่เราพลิกไปรอบหนึ่งแล้วนะ
อุ้ยหอมน่ากินมากเลยอ่ะ
ขอดูข้างหลังหน่อยอุ้ยโอเค โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยกว่ารอบแรกที่ทำนะคะ นี่โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะจัดในจานนี้แล้วก็ตกแต่งค่ะ นี่ค่ะจานที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ น่ารักไหมทุกคน มีทั้ง diamond grain นะคะ บลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่เลย โอเคค่ะทุกคน จากนั้นก็เหลือแค่ราดไซรัปนะคะ ราดเลย ฟู ฟู ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย